ปัญหาติดตั้งฟิตเนสบนตึกสูง พื้นซับแรงกระแทกไม่ดีกลัวมีเสียงดังไปถึงข้างล่าง Strongfloor ขอแนะนำแผ่นปูพื้นเกรดพรีเมียมรุ่น P1 วันนี้เรามาอยู่หน้างานกันที่ฉะเชิงเทราและโจทย์ของลูกค้าหน้างานที่นี่คือ จะปูแผ่นที่ชั้น สี่ อยากได้แผ่นที่ซับแรงกระแทกดี เซฟเสียงได้ดี เหมาะกับการทำห้องฟิตเนสโดยเฉพาะ ทาง Strongfloor เราก็เลยขอจัดให้เป็นแผ่นยางปูพื้นรุ่น P1 ซึ่งเป็นแผ่นเกรดพรีเมียมที่หลายๆยิมเลือกใช้กัน วัสดุของสินค้านะครับแผ่น P1 ผิวสัมผัสจะมีการปูแผ่นยางแบบ rubber roll แบบเรียบให้ หนึ่ง ชั้น และด้านล่างจะเป็นยางอัดแน่น ช่วยให้ติดพื้นได้อย่างดี ไม่มีขยับเขยื้อนหลังติดตั้งไปแล้วในระยะยาว ขนาดของแผ่นจะเป็นเกรดที่ใหญ่ที่สุดที่จำหน่ายกันณตอนนี้คือขนาด หนึ่งร้อย เซนคูณหนึ่งร้อย เซนและมีความหนาถึง ยี่สิบห้า มิล ตัวแผ่นจะเป็นแผ่นยาง อี พี ดี เอ็ม คุณภาพสูงใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า สิบ ปี แผ่นไม่มียุบไม่มีบุบสามารถซับแรงกระแทกได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อย กิโลต่อ หนึ่ง ตารางเมตร ช่วยปกป้องไม่ให้พื้นบ้านเสียหายจากการกระแทกทำความสะอาดง่าย ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเป็นพิเศษ การรับประกันสินค้า รับประกันคุณภาพสินค้าหลังติดตั้งนาน หนึ่ง ปี และรับประกันงานหลังติดตั้งโดยทีมช่างของบริษัทนาน หก เดือน และนี่ก็คือคุณภาพสินค้าและการบริการของทาง Strongfloor เรานะครับผม หากลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นพื้นห้องออกกำลังกายนะครับ สามารถทักหา Strongfloor ได้นะครับ ให้ทุกปัญหาจบที่เราให้เราได้ดูแลคุณ